สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้เราก็กลับมาทำคลิปที่จริงๆแล้วพี่เคยทำมาแล้วนะครับคลิปนี้แต่ที่อยากกลับมาทำใหม่เนี่ยเพราะว่าพี่คิดคอนเทนต์ใหม่ๆไม่ออก ยังที่อยากจะกลับมาทำคลิปนี้ใหม่เพราะว่าวันนี้พี่อยากขายของ ยังคือเรื่องของเรื่องคือพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อยากจะเอามาทำใหม่นั่นแหละหลายคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์กันแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆด้วยให้คลิปกูวิ่งหน่อยวันนี้จะมาพูดถึงน้ำตาลในเครื่องดื่มนั่นเองโลกตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนที่มันอ้วนนะครับผมมันไม่ได้อ้วนเพราะว่าการกินข้าวสักอย่างเดียวละส่วนใหญ่เนี่ยแคลอรี่ที่เราได้ในแต่ละวันนะครับมาจากเครื่องดื่มครับผม ทีนี้เราไม่ค่อยจะรู้นะครับว่าในเครื่องดื่มแต่ละอย่างเนี่ยมันมีน้ำตาลมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเหี้ยเราไม่ต้มน้ำ coke แดกกันถูกไหมเราก็ไปซื้อมาสำเร็จรูปแล้วเราไม่รู้หรอกว่าคนที่ทำเนี่ยเขาใส่อะไรลงไปให้เรากินตั้งคำถามง่ายๆก่อนพวกแกเนี่ยใครที่กินกาแฟบ้างยกมือขึ้นเวลาที่กินกาแฟเนี่ยใส่น้ำตาลมากน้อยขนาดไหนใครใส่ หนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนสี่ช้อนใครที่ใส่ห้าถึงหกช้อนเนี่ยถ้าเห็นเพื่อนมึงใส่น้ำตาลห้าถึงหกช้อนลงไปในกาแฟเนี่ยควรต้องตบหัวแม่งแล้วเพราะเบาหวานจะมาเยือนมันตายไม่ดีแน่มันเยอะเกินไปมันหวานมากมันไม่ดีต่อร่างกายของเราแคลอรี่เกินแต่คุณรู้ไหมว่าน้ำตาลในน้ำอัดลมหรือแม้แต่น้ำผลไม้ดีไม่ดีเนี่ยมีเยอะ กว่า ห้าถึงหก ช้อนเราใช้การคำนวณง่ายๆน้ำตาลหนึ่งช้อนชานะครับผมเป็นพลังงานสิบห้าแคลอรี่อ่ะเรามาเริ่มจากสิ่งที่เราคุ้นเคยที่สุดก็คือโคคาโคล่าหนึ่งกระป๋องนะครับผมมีน้ำตาลอยู่แตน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  นี่เขาเปลี่ยนสีแล้วนะ พบคลิปนี้เพื่อพี่ทำสามปีที่แล้วเนี่ยโคคาโคล่ามีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่นะครับผมเท่ากับมีน้ำตาลอยู่สิบช้อนมึงคิดดูดิสิบช้อนฝรั่งเขาถึงบอกไงว่า you can't out train a bad diet หรือว่าคุณไม่สามารถที่ออกกำลังกายทดแทนการกินที่ไม่ดีได้เอาแต่ใครอยากแดกแดกไปนะครับผมไม่อยากจะสร้างคู่อริกับกับโคคาโคล่าคือสิ่งที่บอกก็คือเราไม่รู้ว่ามันมีพลังงานมากขนาดไหนมาลองดูชเวฟไหมชเวฟก็เป็นน้ำมะนาวเราก็เออเฮ้ยกินแล้วก็ชื่นใจดีชเวฟนะครับมีเติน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  เย็ดเคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่ สิบเอ็ดจุดสาม ช้อนครับ root beer เลยครับเติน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  สิบสองจุดหก พอมันเห็นอย่างนี้แล้วมันมันน่าตกใจนะถ้าเกิดว่าเราทำกับข้าวหรือชงชาหรือกาแฟกินเองและใส่น้ำตาลเยอะขนาดนี้เนี่ยคือ ไอ้เหี้ยมึงแม่งอายุไม่ยืนแน่นอนอ่ะไอ้นี้พี่ชอบสโลแกนเขากวนตีนดี sprite แอบดีนะครับแค่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่ไม่ sugar free แต่กูมีดีที่รสชาติ <laughs> คือมาเต็มเต็มมาเต็มเต็มคือเราไม่ได้อยากจะบอกว่าน้ำตาลมันดีหรือมันไม่ดีเนี่ยเพราะว่าก็อาจจะมีพี่น้องที่ทำงานใช้แรงงานเยอะแยะมากมายต้องการเครื่องดื่มที่ให้พลังงานเขาก็อยากแดกก็แดกไปนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วอยากจะให้เห็นว่ามันมีน้ำตาลเยอะขนาดไหนสปอนเซอร์เนี่ยเรามองว่ามันเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่น่าจะดีต่อร่างกายนะครับผมกินแล้วมันก็ช่วยให้พลังงานเท่ากับโคคาโคล่าหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่คือเรามองว่ามันเป็นเครื่องดื่ม healthy เพราะว่าการตลาดเขาวางว่า positioning ของแบรนด์เขาคือเครื่องดื่ม healthy สำหรับนักกีฬาหลายคนเริ่มมองแล้วอ่างั้นกูไม่แดกแล้วน้ำอัดลมกูแดกน้ำผลไม้ดีกว่าน้ำผลไม้นี่ the best น้ำส้มนะครับ ชวับ อีกกล่องเล็กๆเนี่ยหกก้อน ที่หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะพี่ภูมิมันเป็นไปได้ยังไงวะเขาว่ากันว่าแดกผลไม้ดีก็ทำไมแดกส้มดีแดกน้ำส้มไม่ดีล่ะมนุษย์เราเนี่ยโดนสร้างขึ้นมานานหรือยังไอสัตว์เรามาจากแม่งสมัยโคมันยองเนอะว่ะสมัยนู้นเนี่ยมันไม่ได้มีร้านสะดวกซื้อมันไม่ได้มีซุปเปอร์มาร์เก็ตเพราะนั้นคนเราเนี่ยเวลาหิวเนี่ยเดินไปในป่าเด็ดแอปเปิลผลหนึ่งแล้วก็แดกแอปเปิลลูกโตๆหนึ่งลูกมึงก็อิ่มแล้วอะแต่ทุกวันเนี่ยเจ้าของฟาร์มแอปเปิลเนี่ยเขาปลูกมันทีเป็นพันๆไร่ลูกที่สวยๆเขาไปทำไงก็ขึ้นชั้นวางขายในซูเปอร์แต่ที่มันแบบว่าช้ำๆเหี่ยวๆตกลงพื้นเนี่ยเขาก็เอามาคั้นใส่ขวดแอปเปิลหนึ่งลูกเรากินแล้วอาจจะอิ่มแต่น้ำแอปเปิลหนึ่งแก้วนะอาจจะมีพลังงานของแอปเปิลเนี่ยอยู่ สองถึงสาม ลูกเราเอากากเราเอาไฟเบอร์เอาของดีๆออกหมดเลยและเราแดกแต่น้ำตาลมันก็อร่อยเพราะว่ามันเต็มไปด้วยพลังงานร่างกายพอเราได้พลังงานเราจะสดชื่นถ้าจะดื่มก็คือปั่นแม่งทั้งลูกเลยแดกมันไปทั้งกงทั้งกากทั้งเปลือกเนี่ยดีอันนั้นโอเคชาเขียวเป็นไงล่ะโอ้อนุมูลต้านสารมะเร็งเหี้ยดู มันไม่ตายเพราะมะเร็งก็ตายเพราะเบาหวานนะโอ้โห แน่นๆนะครับขวดนี้สองร้อยยี่สิบแคลอรี่นี่คือเข้าวินเลยกางเกงในเข้าร่องตูดเลยเหี้ย โหดที่สุดนะครับผมมาแน่นๆเลยนะครับ สิบสี่จุดหก ช้อนชาคนที่เคยวิ่งลู่จะรู้เลยนะว่าวิ่งเก่งๆสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ประมาณสองร้อยแคลอรี่นะครับผมคนที่บอกคนลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การออกกำลังกายถ้าตั้งใจลดน้ำหนัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การกินถ้าคุณออกกำลังกายหนักแต่คุณยังแดกเหมือนเดิมสิ่งที่คุณเป็นก็คือ หมูที่แข็งแรงนั่นเองครับผมอ่าสุดท้ายครับน้ำผักครับผมนี่แหละต้องที่สุดแล้วถูกไหมถ้าเกิดน้ำผลไม้มันไม่ดีแต่น้ำผักยังไงแม่งก็ต้องดีเพราะผักนี่เขานับเป็นศูนย์ cal เวลากินกันเนี่ยผักเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ได้คนลดน้ำหนักอ่ะพอดีอันนี้ไม่ใช่น้ำผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นน้ำผัก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะพี่ก็เรียกว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะแตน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  ชัดแค่ มันเป็นไปได้ไงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่นะคือพี่ก็ไม่รู้ส่วนผสมเขาเอาอะไรใส่เข้าไปอาจจะมีการเติมน้ำตรงน้ำตาลอะไรพี่ไม่รู้ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวแม่งสร้างอลิสร้างอลิสรุปอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผมน้ำดื่มสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำตาลสูงเยอะมากทีนี้ตัวเลือกของเราในร้านเนี่ยมีอะไรถ้าเกิดเป็นร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนี่ยก็จะมีแค่ Coke Light Coke Zero Pepsi Max เนี่ยพี่ออกพี่นึกออกแค่สามตัวเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่พี่ทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ยคือทำน้ำหวานกินแล้วชื่นใจแต่ไม่มีแคลอรี่เลยจริงๆดีเจภูมิเมนูเรามีน้ำพวกสมุนไพรออกมานานแล้วนะครับเราออกมา สามสี่ ปีเราเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยตอนหลังนี่ก็มีร้านที่ทำตามแล้วก็เอาไปขายซึ่งมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่มีปัญหานิดนึงเนี่ยก็คือตอนนี้พี่ออก Product ใหม่ชื่อว่า Zero Cal ก็คือโลโก้แม่งเป็นศูนย์เลยแคลอรี่นึกไหมแต่ว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยเริ่มที่อาจจะได้มี Zero Cal เป็น reference นะครับผมได้แรงบันดาลใจมี inspiration จาก Zero Cal ก็เริ่มที่จะทำเครื่องดื่มออกมาตามนึกออกไหม เข้าใจว่า เข้าใจ เข้าใจเข้าใจว่าเออคุณก็ทำเพื่อสังคมเลยเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าอยากให้ทางบ้านเนี่ยไม่สับสน เพราะทางบ้านอาจจะไปดื่มเอ่อยี่ห้ออื่น แล้วก็เข้าใจว่าเป็นของพี่ไงนึกออกไหมบางทียี่ห้ออื่นอาจจะรสชาติไม่ถูกปากคุณดูดีๆนะครับผมของพี่เนี่ยมันชื่อ Zero Cal เลยของเจ้าอื่นเนี่ยพี่เห็นแบบไม่ต่ำกว่า ห้า หก เจ้าแล้วที่นี่ยี่ห้อเขาอยู่นี่ยี่ห้อก็จะเล็กๆหน่อยแต่ว่าเขาเอาโลโก้ศูนย์ตัวใหญ่มาใส่นะครับก็ไม่ได้อะไรกินของเขาได้ลองดู แต่ของกูอยู่นี่ของกูอันนี้ก็ไม่เป็นไร วันนี้แค่อยากให้ความรู้ตรงนี้แล้วก็ฝาก Zero Cal ด้วยกันเลยกันนะครับ เครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลเลยนะครับผมเราทำมาจากสารให้ความหวานที่สกัดมาจากอ้อย แล้วก็มันสำปะหลังเป็นสารให้ความหวานของไทยนะครับ มีอย.ทุกอย่างแล้วตอนนี้เนี่ยเราลง Family Mart แล้วทุกสาขาทั่วประเทศ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับทุกคนที่ส่งข้อความมานะครับว่าดูรายการแล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็น้ำหนักลงไป จริงแล้วเราก็ไม่ได้ค่อยมีสปอนเซอร์หรอกกูก็ไม่แปลกใจเพราะหาเรื่องด่าว่าชาวบ้านเขาไปเลอะเทอะเลยแต่ละสัปดาห์คือจริงๆแล้วก็บอกว่าเป็นเป็นเป็นลูกค้าของของทุกแบรนด์นะครับก็ดื่มเองกินเองแทบทุกอย่างวันนี้ก็มาให้ความรู้กันแล้วกัน แล้วก็ไม่ได้อยากจะบอกว่ามันไม่ดี เพราะเชื่อว่าหลายคนก็ต้องการพลังงานต้องการความสดชื่น แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ คุณก็จะได้รู้สักทีว่าในเครื่องดื่มพวกนี้มีน้ำตาลมากน้อยขนาดไหน โอเค หมดเวลาเราแล้วล่ะ วันนี้เป็นคลิปเร็วๆ ง่ายๆ ใครที่อยากให้พี่ทำคอนเทนต์เรื่องอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยกันแล้วกันเนาะ sub หรือยัง sub หรือยัง กด sub กดไลค์ กด subscribe กดแชร์เยอะๆด้วย คลิปนี้มีประโยชน์ คลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยด้วย ช่วยด้วย